แล้วเนี่ยไล่ไปเลยครับไล่ไปได้เลยถึงนู้นเลย
ส่งได้สูงไป
ทำมาแล้วไปโอ้ไม่ได้นี่ไม่สอนไม่รู้นะเนี่ย
เดี๋ยวเขาพับปากได้
ไปนู้นนะ ไปนู้นนู่น ถ้ามันโดนน้ำเอานี่เหรอสูงเกินไปเอานี่ไปบ้าง
เอานี่มาเอา
เอาไป ทางนู้นบ้างทางนู้นบ้างตรงนี้พบไม่เคยออกกำลังกาย
ไม่ได้มาเลย
ค้อน
เอาก็ได้ครับเอาได้ครับ
ผมไม่เอาชลาภาพไปไม่ไหว
เจอทีนึง
ต้องกระดับแน่นอน
น้ำใจร้อนยังไปทำมันแล้ว ไปกันตาย
จับภาพไว้
พี่นุ
มีเงินใช้เพื่ออะไรไม่ได้เลย ดีนะ มึง ไม่แน่มึงเดี๋ยวพี่โทรหาไอ้ตรง รถการหมดเดี๋ยวพี่จะเอาทะลุออกไปแถวศาลายานี่แหละ
ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
อันนี้คือการตกปลาครับ ลงข่าว หลังหมู่บ้านเอเชียครับเป็นอย่างนี้
ดูน้ำด้วย
ว่ายน้ำออกไปเลยครับ
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับตลิ่งยังอยู่เท่านี้นะครับ
เห็นว่ากูน้ำกูไม่ท่วมไม่ท่วม ท่วมไปแล้ว
สภาพน้ำก็ไหลลื่น
ไปกูบุก
ฝั่งตรงข้ามครับ ก็ถ้าล้นก็จมอะครับ
ส่งขนทรายตีปูนเขาเลยนะไม่เคยตีปูนเขานั่งตีปูนเลยเขาเนี่ย ท่อลงไม่ได้
ก็ไป
อันนี้คือดิน ที่เขาก่อขึ้นมา
คือตกลงกันโพไซดอนไม่ถูกแล้วโพไซดอนแม่งไม่ได้เรื่องแล้ว ถ่ายพี่ด้วยดิน้อง
ครับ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 
ถ่ายไกลดิพี่ไม่ถ่ายพี่ก็เดินถ่ายเขียน ไม่มามึงก็เป็นหัวหน้าชุดไปก่อน เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวค่อยเคลียร์กับเสียโป้ไอ้จ่าโป้ให้จ่าโป้ให้
นี่ด้านข้างครับ ด้านข้างหลังหมู่บ้านเอเชียนะครับ อันนี้ดินที่เขา ถมขึ้นมา น้ำ ก็ เริ่มนิดหน่อย ยังอยู่ในช่วงที่ปลอดภัย แล้วดูฝั่งนู้นนะฮะ เฮ้ยมันดินเหนียวนี่นะ แล้วเราจะลงยังไงล่ะทีนี้ <laughs> ลงหลุมไปแล้วครับ ท่านผู้ชม